สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูนะคะ วันนี้เจอกับคุณครูบีมในรายวิชาภาษาไทย เรามาอยู่ในช่วงการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์นะคะ เพราะว่ามีการแพร่ระบาดของโควิด 2019 เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆทุกคนนะคะ คุณครูก็เลยจัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อให้เด็กๆมีความรู้เพิ่มเติมในวันนี้นะคะ วันนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่ามันเป็นวันอะไรเอ่ย มันก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ก็คือวันวาเลนไทน์นั่นเอง วันวาเลนไทน์นะคะ ก็คือการที่ทุกคนต่างมอบความรักให้แก่กัน วันนี้ให้เด็กๆทุกคนมอบความรักให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยการพูดจาไพเราะ กอดท่านนะคะ หรือแสดงความเป็นเด็กดีมีน้ำใจช่วยทำงานบ้านนั่นเองนะคะในวันนี้นะคะ สิ่งที่ครูบีมจะสอนในวันนี้เด็กๆ พร้อมกันไหมเอ่ย พร้อมแล้วก็เตรียมอุปกรณ์การเรียนขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ เปิดไปนะคะ เด็กๆก็เริ่มเขียนวันที่ได้เลยค่ะ วันนี้ก็คือวันจันทร์ที่ 14 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะคะ ในวันที่ภาษาอังกฤษก็คือ Monday 14 ด้านบน 14 ก็คือ TH February นะคะ 2022 ค่ะ สิ่งที่คุณครูจะสอนเด็กๆในวันนี้นะคะ ก็คือ เลือกคำที่กำหนดให้นำมาเติมให้ตรงกับรูปภาพค่ะ เรามาดูสิคะว่าคำแรกนั้นอ่านว่าอะไร เดี๋ยวคุณครูไปสอนการอ่านคำแต่ละคำกันก่อนนะคะ
บอ อานอ บาน ไม้โท บ้าน
ดอ อกอ ดอก มอ ไอ ไม ไม้โท ไม้ ดอกไม้ ขอ ไอ ไข ไม้เอก ไข่ กอ ไอ ไก ไม้เอก ไก่ ไข่ไก่ กอ องอ กอง ฟอ ไอ ไฟ กองไฟ พอ รอ อิ กอ พริก ค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ อ่านคำทั้ง 5 คำพร้อมกับคุณครูแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆวาดรูปคำตามที่ตัวอย่างที่คุณครูได้ให้ไปเลยค่ะ และนำคำทั้งหมดที่อ่านมาเติมให้ตรงกับรูปภาพค่ะ พร้อมทั้งฝึกอ่านและอย่าลืมส่งคลิปการอ่านมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูบีมลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ